วันนี้นะคะพี่มากับโคดี้ทำความสะอาด <laughs> โซนวาดรูปของโคดี้นะ วันนี้โบก็ให้พี่มากไปซื้อกับข้าวคนเดียวนะคะโบไม่ไปก็ ขี้เกียจไปนะคะอากาศไม่ค่อยดี พี่มากก็เตรียมเอาเตรียมมาขวดน้ำไปคืนเขานะคะ โอเค ชื่อ
Tschüss.
Bis später
Ja, bis später.
วันนี้อากาศข้างนอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะโบก็ขี้เกียจออกไปไหนนะคะก็ให้พี่มากไปซื้อของแทนนะ พี่มากไปซื้อกับข้าวกลับมาแล้วนะคะก็ไปซื้อที่ Lidl แถวบ้านนะคะเพราะโบไม่ได้ไปด้วยก็เลยไม่ได้ไปไกลเนาะ ซื้ออะไรมาบ้างเนี่ย เออ นางบอกว่าอาทิตย์นี้มันเป็นอเมริกัน คือที่ Lidl เนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปตามแบบ ประเทศมีสเปนมีอิตาลีอะไรเงี้ยนะคะ อาทิตย์นี้เป็นประเทศอเมริกาก็จะมีพวก ผลิตภัณฑ์แบบของกิน อเมริกาอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ผักชีนะคะเอาไว้ใส่แบบพวกน้ำซุปอะไรเงี้ยนะ จะกินเป็นพวกชิงเก้นแบบนี้นะคะ อันนี้พี่มาก็ ซื้อมาเผื่อ คนที่วาดรูปเห็ดก็เลย จะให้มาถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะ อ๋อ คนที่วาดรูปเห็ดนะคะ
Und dann ausdrucken.
โอ
Und dann so runterziehen.
้ อันนี้นะคะที่กล้องมันปริ้นออกมา รูปที่โคดี้ถ่ายมาลองถ่ายรูปเล่นนะคะ
Du kannst
แสงจ้าไปหน่อยนะคะ เอกดไปตรงอัลบั้มแล้วก็ กดปุ่มปริ้น นี่โบซื้อมาให้โคดี้ตอนของขวัญวันเกิดนะคะแต่โคดี้ไม่ได้เล่นแล้วโบเอามาเล่นแทน น่ารักจังเลย ถึงมาม้าจะดูอ้วนไปหน่อยก็เถอะ วาดรูปเห็ดเหรอครับ <laughs> ก็โคดี้วาดรูปเห็ดนะคะตอนแรกไม่มีสีขาวน่าจะสวยกว่านี้ป่ะ <laughs> แล้วโบบอกว่ามันน่าจะใส่สีขาวลงไปนะก็เลยดูแปลกๆนะคะโคดี้ชอบวาดรูปเห็ดนะคะสวยจังเลยครับอันนี้สวยมาก โอเค ซุปเปอร์
Ja.
ส่องวิว
Ich guck, das Feld.
Ja, da ist das Feld, ja.
Ja.
Und da unten sind die Bäume, aber die sind jetzt alle anders aus. Guck nur da hinten ist noch grün, die anderen haben alle andere Farben.
So.
Ja? Und da drüben ist auch ein Regenbogen, siehst du den? Ganz klein.
Ja.
Nicht den?
โบก็จะทำไก่ต้มนะคะ กินเองนะคะก็โบก็ใส่ไก่ทั้งตัวเลยนะคะ ลงไปแบบทำง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าโบก็ทำไม่ค่อยเป็นนะกับข้าว แต่ก็เคยทำแล้วมันอร่อยนะคะ ก็เลยทำอีก ใส่พวกพริกไทยพริกไทยดำมันเป็นเซตของเขาในถุงนะโบก็เลยใส่ไปหมดเลยนะคะ แล้วก็กระเทียมกระเทียมแบบสำเร็จรูปอะกระเทียมแห้งๆอย่างเงี้ยนะคะ ใส่ลงไป ผักชีนี้ก็ซื้อได้ตามร้านแบบเลเวลิโดอะไรอย่างงี้นะคะ วันนี้พี่มาจะออกไปข้างนอกกับเอ่อพ่อเขานะคะ แล้วก็ไปกับโคดี้นะคะ ไปกินข้าวนอกบ้านกัน แต่โบไม่อยากไปกินอาหารฝรั่งโบเบื่อ ก็เลยต้มไก่กินอยู่บ้านดีกว่านะคะ โบซื้อน้ำจิ้ม โบซื้อน้ำจิ้มไก่มานานพักใหญ่แล้วยังไม่ได้มีเอ่อโอกาสได้เอามากินนะคะ ก็เลยวันนี้แหละเอามากินจิ้มกินกับ ไก่ที่โบต้มนี้นะคะ ก็โบว่าน่าจะล้างได้เลย เดี๋ยวโบจะเอาแก้วมาวางฝั่งนี้ ก็โอเคได้แล้ว เดี๋ยวโบจะล้างเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับใช้กับเครื่องล้างจานนะคะ ใช้แค่หนึ่งก้อนนี่เนาะใส่ลงไปตรงช่องนี้นะคะ โอเค ก็รอประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเพราะชอบแสงแดดมาก เพราะตอนนี้หนาวมากๆเลยนะคะข้างนอก คือแสงแดด สาดส่องนะคะ อันนี้บอกว่าจะเอาออกละของโคดี้นะทำแล้วมาห้อย น่าจะได้แล้วนะคะ วันนี้โบกลับด้านเขาขึ้นมา อืม ไปกินกันดีกว่า อืม น่ากินมากนะคะ ซุปร้อนๆ อาหารง่ายๆของเรานะคะ วันนี้ต้มไก่นะคะ แล้วก็กินกับข้าวกับ น้ำจิ้มไก่ กินไปดูหนังเกาหลีไปนะ อืม ก็ Netflix นะคะ รู้สึกว่า Netflix เยอรมันนี่มันไม่ค่อยมีแบบ หนังดีเท่าไหร่นะ หนังส่วนมากคือ ไม่ดีเท่าแบบคนไทยเขารีวิวอะเวลาโบอยากดูหนังที่คนไทยเขารีวิวใน Netflix ประเทศไทยอะมันไม่มีในเยอรมันนะคะ โบก็ cancel ไปรอบนึงแล้วนะ <laughs> cancel แล้วก็พอดีอยากกลับมาดูอีกนะคะ ก็สมัครเดือนหนึ่งแล้วก็ดูดูไปให้หมดนะคะ แล้วก็ยกเลิก
맞네. 타임슬립 했네. 무슨 판타지 소설도 아니고 어떻게 이런 말도 안 되는 일이.
งานบ้านนะคะ โบก็ปล่อยให้เจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะคะทำไปให้คุ้มค่าตัวน้องหน่อยนะคะ ก็โอเคนะ ใช้ดี เศษเส้นผมเศษผงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถูด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ดูดฝุ่นเนาะถูด้วย เยี่ยม วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย